สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ปองเดลิเวอร์วันนี้ก็จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสริมให้กับชาวเดอะค็อปทุกคนเช่นเคย ส่วนวันนี้จะมีข่าวใดที่น่าสนใจนั้น มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นนั้นอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราป๋องเดอะลิเวอร์ด้วยกันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ หงส์มีเสียว บังโมวืดซ้อมก่อนเกมดวลปืน หงส์แดงลิเวอร์พูลรองจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยังต้องมาลุ้นกันอย่างหนักว่าจะมีโมฮาเหม็ด ซาลาห์ดาวซัลโวจอมถล่มประตูของทีมว่าจะลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกวันพุธนี้ ที่จะบุกไปเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลได้หรือไม่ เนื่องจากสตาร์ทีมชาติอียิปต์ บาดเจ็บมาจากเกมบุกไปอัดเอาชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนได้ 2-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา และยังคงลงฝึกซ้อมกับทีมไม่ได้เลยในตอนนี้ โดยในเกมบุกไปพิชิตนกนางนวลที่เอเม็กซ์สเตเดียม ซาลาห์สังหารลูกจุดโทษตุงตะข่าย เป็นประตูที่ 2 ของหงส์แดงในนาทีที่ 61 แต่อีก 4 นาทีต่อมาบังโมก็มีอาการบาดเจ็บ และถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนาม โดยให้ดิโก้โชต้าลงมาทำหน้าที่แทน กระทั่งในการฝึกซ้อมล่าสุด ของพลพรรคเครื่องจักรสีแดงเมื่อวันจันทร์ที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมา เปิดเผยว่าบังโมยังคงลงฝึกซ้อมไม่ได้ เนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า และยังต้องลุ้นต่อกันอีกว่า จะฟิตทันลงเล่นเจอกับเดอะกันเนอร์ที่เอมิเรตส์สเตเดียมในวันพุธนี้ได้หรือไม่ ถึงขณะนี้ซุปตาร์ทีมชาติอียิปต์ทะลวงตะข่ายให้เดอะเรดแมชชีนไปแล้ว 28 ประตู รวมทุกรายการโดยแบ่งเป็น 20 ประตูในเวทีพรีเมียร์ลีก ซึ่งหากว่าเขาลงเล่นในเกมเจอกับเดอะกันเนอร์ไม่ไหว ก็อาจจะคัมแบ็กกลับมาช่วยทีมได้ในศึก FA คัพรอบก่อนรองชนะเลิศ ในเกมที่จะยกพลบุกไปเยือนเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมจากศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพ ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ส่วนในการเผชิญหน้าปะทะฝีมือกับอาร์เซนอลในซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลเฝ้าแอนฟิลด์ถล่มเอาชนะทีมของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าไปได้อย่างท่วมท้น 4-0 และเสมอ 0-0 ในบ้านของตัวเองในเกมคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรก ก่อนที่จะบุกไปคว้าชัยได้ 2-0 ในนัดที่ 2 ถึงถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียม ก้าวเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพ ก่อนที่จะไปพิชิตเอาชนะเชลซีด้วยการดวลลูกจุดโทษได้สำเร็จ และคว้าแชมป์ มาครอง ได้อย่างงดงาม นอกจากซาลาห์ที่พลาดร่วมซ้อมกับทีม แล้วลิเวอร์พูลเอ็กโค สื่อ ท้องถิ่น ก็ได้ระบุว่า ไม่เห็นเจมส์มิลเนอร์และคอสตัสซิมิกาสอยู่ในสนามซ้อมด้วยเช่นกัน แต่อิบราฮิมาโกเต้ เซนเตอร์แบ็กร่างยักษ์ซึ่งหายหน้าหายตาไป2เกมก่อนหน้านี้กลับมาฝึกซ้อมได้เต็มรูปแบบพร้อมจะเป็นตัวเลือกในเกมรับให้ทางหงแดงได้ด้วยเช่นกัน เขาชี้ฟานไดอลิซอนหัวใจหลักของหงไม่แพ้ซาลาห์ ปีเตอร์เขาอดีตกองหน้า ดาวดังทีมชาติอังกฤษและหงแดงลิเวอร์พูลออกมา แสดงทัศนะ ถึงประเด็นร้อนในตอนนี้ว่าหงแดงไม่ควรปรับโครงสร้างเรื่องค่าเหนื่อยของนักเตะ เพื่อทุ่มเทมัดใจ โมฮาเหม็ด ซาลาห์กองหน้าคนเก่งแต่เพียงคนเดียวให้เซ็นสัญญาฉบับใหม่ ปัจจุบันซาลาห์เหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์แค่ถึงในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 แต่การเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรที่ยังหาข้อสรุปที่ชัดเจนไม่ได้เนื่องจากเจ้าตัวเรียกร้องค่าเหนื่อยเป็นจำนวนมหาศาลซึ่งตามระบุ ไว้ว่าดาวยิงทีมชาติอียิปต์วัย 29 ปีต้องการค่าจ้างสูงถึงสัปดาห์ละ 400,000 ปอนด์ หรือประมาณ 17.6 ล้านบาทเลยทีเดียว สำหรับในประเด็นนี้เขาในวัย 41 ปีซึ่งเคยค้าแข้งให้กับหงแดง ในช่วงระหว่างปี 2005 ถึง 2008 มองว่าซาลาห์สามารถเรียกร้องค่าเหนื่อยก้อนโตได้อยู่แล้วแต่จำเป็นต้องสอดคล้องกลมกลืนกับโครงสร้างของสโมสรด้วยซาลาห์สามารถออกมาประกาศศักดาว่าเขาเหมาะสมที่จะได้รับค่าจ้างแพงที่สุดในโลกได้อยู่แล้วเพราะสิ่งที่เขาทำให้กับสโมสรนั้นมันยอดเยี่ยมได้ประจักษ์สู่สายตาผู้คนในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเขาสามารถ และมี power ที่จะพูดเรื่องแบบนี้ได้ แต่ปัญหาก็คือ ฟานไดค์กับอลิซอนก็มีความสำคัญต่อทีมพอๆกัน แล้วมันจะไปบรรจบที่ไหนล่ะ ถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวก็จะมีปัญหาตามมาอีก แน่นอนว่าทุกคนอยากเก็บโมซาลาห์และอยากให้สิ่งที่เขาต้องการแต่เขา จำเป็นต้องอยู่บนความเป็นไปได้ที่ทางสโมสรพร้อมที่จะจ่ายให้ด้วย ตำนานดาวยิงร่างโยงเจ้าของส่วนสูง 201 เซนติเมตรกล่าวผ่าน BT Sport สื่อกีฬาชั้นนำแห่งเมืองผู้ดี อย่ารอช้า เผยยักษ์ใหญ่ร่วมไฟหงล่าตัวลาฟินญา สโมสรลิเวอร์พูลเจอกับอุปสรรคครั้งใหม่ในการที่พยายามจะคว้าตัวลาฟินญาตัวรุกริมเส้นทีมชาติบราซิล ของเจ้ายุงทองลีดยูไนเต็ดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน หงส์แดงตกเป็นข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับแข้งวัย 25 ปีของทัพยุงทองตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อนหน้านี้ โดยโรมาโน่ยังเคยรายงานว่า ทีมของเจอร์เก้นคล็อปยอดกุนซือแห่งถิ่นแอนฟิลด์ พยายามอย่างหนักที่จะนำแข้งรายนี้มาร่วมทัพให้ได้ ประกอบกับสัญญาฉบับปัจจุบันของโมฮาเหม็ด ซาลาห์กับทีมกำลังจะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์หน้า และยังไม่มีทีท่าว่าสตาร์ดังทีมชาติอียิปต์จะทำการต่อสัญญา ออกไปแต่อย่างใด ยิ่งทำให้ข่าวลือที่เชื่อมโยงว่าราฟินญาจะมาเป็นตัวแทนของบังโมนั้น ได้เพิ่มทวีคูณหนาหูอย่างต่อเนื่อง แต่อย่างไรก็ตาม รายงานล่าสุดโดยกูรู ข่าวซื้อขายนักเตะชื่อดังอย่างโรมาโน่ระบุว่าบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่จากลาลีกาสเปนและสิงโตน้ำเงินครามเชลซีก็ได้เข้ามาร่วมวงในการช่วงชิงดาวเตะ ชาวบราซิเลียน ผู้นี้เช่นกัน บาร์เซโลนาสนใจที่จะคว้าตัวราฟินญาโดยมีทีมจากพรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูล ที่กำลังพิจารณาสถานการณ์แบบไม่คลาดสายตา ส่วนเชลซีก็ต้องการมิดฟิลด์แดนเซมบ้าไปร่วมถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยเช่นกัน โดยทางโรมาโน่ทวิตรายงานว่าบาร์ซ่าได้เดินหน้าหารือถึงความเป็นไปได้กับเดโก้ที่ในอดีตเคยค้าแข้งให้กับทั้งบาร์เซโลนาและเชลซี ซึ่งปัจจุบันทำหน้าที่เป็นเอเย่นต์ของแข้งรายนี้เกี่ยวกับ ดีลดังกล่าว แล้วอีกด้วย ยังไม่มีการเจรจากับทางลีดยูไนเต็ดแต่อย่างใด เมื่อมูลค่าของแข้งรายนี้ขึ้นอยู่กับในอนาคตของพรีเมียร์ลีก ของพวกเขาและราคาค่าฉีกสัญญา ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารสดใหม่ทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ สวัสดีครับ